คุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยแล้วกันนะครับ วันนี้ก็อยู่ผมนะฮะ AonglyTV ดีเช่นเคยเนาะวันนี้เราก็อยู่ในเกม Ark Mobile หมู่ Brutal ของเราอีกแล้วนะครับผมนะตอนนี้ผมก็เลเวลสิบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเข้าสู่ อี พี ที่สองแล้วนะครับผมวันที่สี่นะครับโอ้โหเวลสิบแล้วนะครับ แล้วผมก็จะกลับมาลงถ้ำลาวานะครับผมนะอีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะไปเอา artifact นะครับ ไปเดี๋ยวผมจะไปหา ลงไปเอา artifact อีกรอบหนึ่งนะครับ พอถึงเลเวลสิบแล้วเนี่ยเราเริ่มที่จะเล่นง่ายเลยนะฮะ เพราะว่าเราสามารถทำ quest รายวันปั๊ม Ember ได้นะครับ ซึ่งการปั๊ม Ember นี่มันก็จะทำให้เราเพิ่มเวลแบบโคตรเร็วนะฮะ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะฮะ ว่าทำยังไงเนาะ ไป โอ้ผมลืมกดไท save ฮะ ตายแน่เลยนะฮะผม โอ้อย่างเยอะ ฮึบโอ้โหรอดรอดไหมรอดไหม รอดไหมรอดไหมกระโดดกระโดดข้ามกระโดดข้าม แย่แล้วติดแมงป่อง เอื้อโอ้โหเรียบร้อยฮะ เดี๋ยวเข้าตอนนี้ผมก็กดไทดี save เป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อที่จะทำให้สัตว์มันหายไปนะฮะ เราจะได้ลงมาแบบง่ายๆนี่ไง เรียบร้อยครับ ฆ่าตัวตายเลย นี่ เดี๋ยวเราจะไปทำการฟาร์ม Ember กันนะฮะ มาเกิดโซนนี้ก่อน เพราะว่าข้างบนนี้มันจะมี Explorer Note ให้เก็บนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะไปฟาร์มกันตรงนั้นจุดหนึ่งก่อนนะฮะ เดี๋ยวค่อยไปจุดต่อไปเรื่อยๆนะครับ เราจะฟาร์ม Ember เยอะๆเลยเอาไว้ใช้ในอนาคตนะฮะ นี่นี่จุดนี้นะครับผม เดี๋ยวผมเปิดแผนที่ให้ดู ให้ผมเรียน engram แคมป์ไฟ ให้ทำเนื้อด้วยโอ้โห เดี๋ยวต้องทำ quest ตรงนี้ก่อนนะฮะ เก็บหินมาเยอะๆเราขุดเอาได้นี่หว่า เอาขวานขุดเลยฮะ นี่เลยครับผมตรงนี้จะมี Explorer Note ให้เก็บนะครับ นี่ หลังจากที่เราลงถ้ำลาวาเสร็จแล้วเราก็มาเก็บ Explorer Note ตรงนี้นะฮะแล้วก็ฟาร์ม Ember นะครับ จะทำให้เรา เลเวลขึ้นเร็วมากนะฮะ ไปเดี๋ยวผมขอทำ แคมป์ไฟก่อนนะฮะแล้วก็ย่างเนื้อกิน ไปแล้วเนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะมาหา quest นะครับผมรายวันนะฮะ ที่เป็น quest artifact ถ้ำลาวาของผมนะ เดี๋ยวกดสตาร์ทไปดูก่อน นี่เลย โอ้โห ให้ tame Giga นะครับผม quest อันนี้ ไม่เอาฮะ ไปเดี๋ยวผมจะเปิดโหมดสองหน้าจอนะฮะ เพื่อที่จะเปิดตั้งค่าอีกอันนึงนะครับ นี่ เดี๋ยวเรามาหาวันที่เลย ไหนวันที่สาม เจอไหม ไม่เจอฮะ เอาใหม่วันที่สองครับ มันจะอยู่แถวนี้แหละ โอเค เจอแล้วครับผม อยู่ อยู่วันที่สองนะฮะ ของเดือนสิงหาคมของผมนะฮะ นี่ผมก็ฟาร์มไปเลยนะครับผม อ่า เห็นไหมเลเวลเราก็จะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผม แต่ถ้าเราเก็บ Explorer ด้วยเนี่ย มันจะเพิ่มคูณเลเวลให้นะครับ จะทำให้แบบว่าเราฟาร์มเวลขึ้นง่ายกว่าเดิมนะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมกด กดให้ดูอ่านหนึ่ง quest โอ้โห เลเวลเด้งขึ้นมาครึ่งหนึ่งนะฮะ เราก็จะฟาร์มอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยครับ นี่เลเวลจะเต็มแล้ว ฮึบ นั่นไงนะฮะ น่าจะอีกประมาณสองทีก็ไปสิบเอ็ดแล้ว วิธีนี้ดีมากเลยนะครับผม มันจะได้ Ember ด้วยนะฮะ แต่สำหรับใครที่ไม่มีโหมดสองหน้าจอก็แย่หน่อยนะครับผม อาจจะทำช้าไปนิดนึงนะครับ เอ่อ เพราะว่า Explorer อันนี้มันอยู่ได้แค่สิบนาทีเองนะฮะ เราก็รีบฟาร์มเอาตอนนี้แหละนะครับ เดี๋ยวค่อยไปจุดใหม่นะฮะ ตรงนี้หมดก็ไปจุดใหม่นะครับ เออ เดี๋ยวพอ Ember เราพออะไรเงี้ยนะฮะ เราก็ซื้อคูณสามมาอีกรอบหนึ่งนะฮะ แล้วก็สร้อยคอทองนะครับผม อ่า ตอนนี้ก็ยี่สิบสอง Ember แล้วฮะ นี่คือวิธีการฟาร์มเวลของผมฮะ นี่เป็นไง เอาไปใช้กันได้ฮะวิธีนี้ เอาผมลงไปกดไอ้ Explorer ออกนะฮะ คราวนี้ก็จะไม่เห็นแล้วสินะฮะ ถ้าไม่ได้ออกเกมเข้าใหม่ ไม่เป็นไร กดไปจนกว่ามันจะหมดเลยแล้วกันนะครับ กดไปเลย นี่ แล้วก็ฟาร์มเรื่อยๆฮะ เดี๋ยว Explorer ตรงนี้หมด เดี๋ยวผมไปจุดอื่นนะครับ นี่ ในถ้ำลาวาผมจุดนั้นหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็มันจะต่อตรงนี้เลยนะครับผมนะตรงนี้เลยใกล้ๆกันวิ่งมานะฮะ เออ มาเดี๋ยวคราวนี้เนี่ยเราจะซื้อ คูณสามด้วยนะ เพื่อเพิ่ม เลเวลเยอะๆนะฮะสี่สิบ Ember นะครับ โอเค แล้วก็เก็บ Explorer Note ไป จากคูณสามก็จะกลายเป็นคูณหกเลยนะครับ โอ้โห เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม มันคูณให้เยอะมากเลยนะฮะ คูณเลเวลให้ด้วย เออ คูณไม่ทั้งอันคูณน่ะ ปกติมันควรจะได้คูณห้าใช่ไหม นะฮะ เพราะว่า Explorer Note ก็คูณสอง ไอ เพิ่มเลเวลอันนี้ก็คูณสามเองนะครับ แต่ที่จริงมันเพิ่มมา มันเพิ่มมาให้อีกอันหนึ่งนะครับ ก็กลายเป็นหกอุ้ยดีจริงๆ อ่ะเรียบร้อย level up ฮะ ฟาร์มมาเลยครับ นี่ โอ้แป๊บเดียวจะเวลสิบเก้าแล้วนะฮะ เรียบร้อยฮะ เลเวลสิบเก้าเป็นที่เรียบร้อย โอเค ผมจะอัพ speed เพิ่มนะฮะ มันวิ่งช้าไปหน่อย เดี๋ยววิ่งตามเอ็กซ์เพลโนตไม่ทันนะครับ ส่วนไอ้ตัวคูณสามที่เราซื้อมาเนี่ยมันจะอยู่ได้หนึ่งชั่วโมงนะครับผม เออแล้วก็ในหนึ่งชั่วโมงเราก็ไปหาเอ็กซ์เพลโนตเก็บเอานะฮะ แล้วก็ฟาร์มตรงนั้นไปเรื่อยๆ ใช้คูณหกยาวๆนะครับ นี่วิธีนี้เลยฮะ เอา level up อีกแล้วครับ อัพ stamina มาหน่อย โอ้โหโหเวลยี่สิบเอ็ดแล้ว ไวมากฮะ ไปเดี๋ยวเราไปเจอกันตรงที่เอ็กซ์เพลโนต ที่อื่นกันเลยดีกว่านะฮะ เดี๋ยวตรงนี้ผมขอฟาร์มก่อนแล้วกัน ตรงนี้ต่อเลยนะครับผมนี่เลยจุดนี้ฮะ ก็ใกล้ๆกันเหมือนเดิมก็วิ่งมานะครับ ตอนนี้ก็เลเวลสามสิบห้าแล้วนะครับ ไวมากๆเลยนะครับผม สองร้อย Ember แล้วนะฮะ นี่เก็บมาเลย ไปแล้วก็ฟาร์มต่อครับ เป็นคูณหกแล้วตอนนี้ ฟาร์มแบบชิวๆฮะ ไปยืนเก็บเอ็กซ์เพลโนตแล้วก็ยืนฟาร์ม Ember ด้วย โอ้โห โคตรดีนะครับวิธีนี้ ได้ทั้งสองอย่างเลยนะฮะ เนี่ย เวลสามสิบหกแล้วนะครับ ไป เดี๋ยวผมเอาเวลอีกสักหน่อยนึงนะครับผม เดี๋ยวเราไปทำอย่างอื่นกันดีกว่านะฮะ เดี๋ยวเราค่อยมาฟาร์มกันต่อเนาะ นี่ เอาละฮะ ตอนนี้ผมก็ได้ฟาร์มมาจนถึงวันที่หกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ตอนนี้ผมก็เลเวลหกสิบห้านะครับ เอ้ย วันที่เจ็ดแล้วนะครับ โอ้โคตรไว มาเนื้อสับ อี พี นี้นี่เราจะมาจับนกกันก่อนนะครับ ผมก็ได้เจอนกตรงที่ป่าแดงนะฮะ ก็ข่วงโบล่าใส่มันเลย แล้วก็เอาลูกปืนยาสลบครับผมยิงใส่หัวมันอย่างนี้ฮะ เรียบร้อยฮะ สองดอกครับผมหลับไปเลย ส่วนยาคูณสิบเนี่ยผมได้มาจาก artifact ที่ผมไปเก็บมาเอามาฟาร์มนั่นแหละฮะ ก็เอาไปแลกเลย นะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะมาซื้อ โต๊ะกัน มันกิน kibble โดโดนะฮะ ไอ้นกเทอราโนดอนนะครับ นี่โต๊ะ kibble อยู่นี่ ซื้อมาเลย มา จริงเราสามารถเอาเนื้อน่องจากเจ้าดิโพสุคัสตัวนี้ได้นะเนี่ย แต่ไม่เป็นไร ซื้อเนื้อนี่มาด้วย โดโด เอามาก่อนสามฮะ ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่านะครับ ใส่ไปเลย ทีนี้เราก็รอมันกินฮะ ตอนนี้เรายังไม่มีอานเลยดีกว่า ผมต้องไปหาอานก่อนแล้วเนี่ย เอาละครับผมตอนนี้เจ้าเทอราดอนของผมก็ได้ตื่นขึ้นมาในวันที่แปดนะครับเออ ซึ่งผมมาอยู่ตรงนี้ได้ไงใช่ไหมผมตายนะฮะ ตอน ตอนที่ผมรอมันตื่นอยู่นะครับผมก็ไปหาของนะครับผมเพื่อที่จะมาทำอุปกรณ์นะฮะที่จะทำเป็นอานสัตว์นะครับ เออจะทำอานเจ้านกตัวนี้แหละครับผมแต่ว่าก็ ดันไปตายซะงั้นนะผมโดนนกนกทะเบิร์ดนะครับผมจิกนะฮะ เดี๋ยวผมหาอานมันก่อน เอ่ออยู่ไหนวะ นี่ไงนะครับผม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบคะแนนหนังนะครับ ซื้อมาก็ใส่ไปเลยเดี๋ยวผมจะไปตามหาเนื้อที่ผมทำสูญหายนะครับ เออนี่เราได้ขี่นกกันแล้วนะครับผม สุดยอดเลยตอนนี้รีวิวเราก็พร้อมแล้ว เราจะไปเอาชีวิตรอดกันนะครับผมนะ โอ้ยตอนนี้ผมก็ได้เจอกับของของผมมาที่เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วครับนี่เป็นไง มาเอาคืนมาเลยของผม นี่เรียบร้อยฮะโอ้โหแย่แล้ว นี่มันอัลฟาคาโน่คุณผู้ชมสีแดงแกรดเลยนะฮะ ตอนนี้ผมก็ได้ทำกล้องส่องทางไกลมาแล้วเดี๋ยวผมจะฆ่าเอาเลยแล้วกัน เพื่อที่ผมจะได้บูปรินอืมไอ้น้อง ข้ามเลยข้ามมาเลยโอ้ยมันกินพลาซออยู่ หนีไปพลาซอ โอ้ตัวสีแดงโคตรน่ากลัวครับ โอ้ยโอ้ย ผมผลักมันมันก็ผลักผมโอ้ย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  นี่เนี่ยผลักมันคืนผลักมันคืนเอาซีก็มาสิครับ ก็มาสิครับมึงไปไหนแล้วครับ มึงไปไหนครับมึงหูจักบอมึงหูจักบอนี่ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวบินขึ้นสูงก่อน มันวิ่งเร็วเกิน ไปนู่นแล้วนะครับ อืม เรียบร้อยฮะ โอ้ level up เลย มี raptor อยู่ข้างล่างนะครับ เดี๋ยวผมขอเอาน้ำหนักเพิ่มแล้วกัน โอ้โห ของมันเต็มเลย ขวานบูปินเอามาใช้ก่อนเลย มีอะไรบ้างวะ แล้วก็มี crossbow นะครับ damage สองร้อย แล้วก็มีชุด chitin armor สองร้อย เอามาใช้ก่อน นี่ อุ้ย แล้วชุดคีตินโหดนะเนี่ย แจ๋วเลย เอามาป้องกันตายนะครับ ไปเดี๋ยวผมไปหาสร้างบ้านดีกว่า บ้านผมไม่รู้จะเอาอยู่ตรงไหน เดี๋ยวเอาตรงนี้เลยดีไหมล่ะ ก็ใกล้น้ำอยู่นะ ตรงนี้มี raptor ว่ะ เดี๋ยวข้ามมาฝั่งนี้หน่อยนะครับ เดี๋ยวมาดูตรงนี้ อุ้ย ตรงนี้ก็ดีนะครับผม มีก้อนหิน มีอะไรให้ขุดเพียบเลย เยี่ยม เยี่ยม ผมเอาตรงนี้แหละฮะ เดี๋ยวเรามีขวานแล้ว แล้วก็ขุดเลย นี่ ผมจะเหลือต้นไม้ต้นใหญ่ไว้นะครับ เพื่อทำร่มนะฮะ นี่ทำร่มตรงนี้นะครับ เออ เราจะได้อยู่แบบร่มๆนะฮะ ไม่แดดมาก ตรงนี้มันร้อนใช้ได้เลยนะครับ ใกล้ตรงภูเขากิฟฟินนะฮะ ขุดไปเลยครับ ไปทำบ้านไม้กันก่อน นี่ ตรงนี้ก็สวยนะเนี่ยนะฮะ ผมไม่เคย ผมไม่ได้สร้างบ้านตรงนี้นานแล้วตั้งแต่โหมดออนไลน์ ศูนย์ศูนย์สี่ นะครับผม อาร์ค ศูนย์ศูนย์สี่ โคตรนาน สมัยนู่นเราโอ้โห โคตรนานเลยตั้งแต่ผมมีผู้ติดตามประมาณ หกร้อย เจ็ดร้อย คนนะครับ คนดูประมาณ พันสอง พันสาม นะฮะ เออ <laughs> ก็สนุกเลยตอนนั้นพาน้องๆแม่งไปจับสัตว์กัน นี่โอ้ขาดอะไรขาด ขาดไอ้นี่ โอ้ไม่ได้แล้ว ไฟเบอร์นี่ค่อนข้างที่จะหายากงั้นเราก็ต้องซื้อโต๊ะอุปกรณ์มาเลย มาโต๊ะอุปกรณ์ของผม วางไว้ตรงนี้เลย นะ วางได้ไหมล่ะ โอ้ เอาหันไปทางไหนอีก โอ้โห นี่ <laughs> ค่อนข้างที่จะวางยากเลยนะครับ แล้วก็ pickaxe มา ทิ้งไปเลย pickaxe เหล็กธรรมดาของผม แล้วก็ขวานเหล็ก เอ้ย ขวานหิน ทีนี้ก็ฟาร์มเลยฮะ เรามีเคียวแล้ว นี่ โอ้ยครับได้เยอะเลยทีนี้ มันไม่พอนี่นี่เอง ไม่พอไฟเบอร์ เอาประมาณไหน โอเคประมาณนี้ เฮ้ย เป็นไง เป็นไง นี่บ้านเราแล้วเนี่ย แจ๋วเลย ขุดมาเพิ่มครับ อืม ขุดมาเพิ่ม ขุดมาเพิ่ม <laughs> นี่ แล้วก็ขุดไม้มาอีก ไม้น่าจะต้องใช้เยอะเพราะว่าเป็นบ้านไม้ ไม้ค่อนข้างหายากเลยนะครับ ถ้าเราไม่มี pickaxe ที่ดีพอเนี่ย โอ้ย ขุดยากนะกว่าจะได้ไม้ นี่ โอเคครับมาทีนี้ เตียงผมอยู่ไหนวะ นี่ไง ขาดหนังครับผม แล้วก็แทส จัดไป เดี๋ยวขุดไม้กับแทสเพิ่ม เราไปหาหนัง อ๋อ หนังในตัวนกผมน่าจะมีนะครับ ค่าอัลฟาคาโนเมื่อกี้นี้ <laughs> นี่ขุดไปเลย อืม ตัวนี้ดีเลย มีน้ำให้กิน มีหินให้ขุด ครบ แถมยังใกล้ภูเขาด้วย เราน่าจะฟาร์มเหล็กกันได้แบบ ง่ายอะนะ สบายมากเลย ตรงเนี้ย วิวสวยดู เออ เอ้า ผมไม่ได้เข้าตัวนก นี่หนัง มาเลย นี่ อ่า สำหรับใครที่อยากสร้างบ้านใกล้ๆผมก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับ ข้างบนนี้ แคปไปเลยฮะ สุดยอด แล้วเราก็มาวางเตียงไว้ตรงนี้ ที่จริงเราจะต้องสร้างบ้านก่อนก็ได้ เดี๋ยวค่อยวางเตียงนะครับ เดี๋ยวผมไปขุดไม้เพิ่ม เอาบ้านของผม โอเค โอ้ย ตัวนี้เรา armor เรามีอยู่สี่ร้อยเลยนะ น่าจะกันตายได้แบบค่อนข้างดีเลย ดีที่เราฆ่าอัลฟาคาโนตัวเมื่อกี้นี้ มันอยู่ใกล้บ้านเราเกินนะครับ ต้องฆ่าให้ตาย โอเค เรามาสร้างบ้านกันดีกว่า โอ้ย ไม่พอนะเนี่ย เวรเลย น่าจะเอามาอีกนะครับ อีกสี่อันแน่ๆเลย ขุดเพิ่ม ขุดเพิ่ม เนี่ย ตอนนี้ผมก็ยังไออยู่นะครับผม ยังไม่หายเลย เป็นอะไรของมันด้วยเนี่ยนะฮะ ตอนนี้หายปวดหัวแล้ว แต่ว่า มันยังไออยู่นะครับ เวลาพูดแล้วมันก็ไอ เป็นไรไม่รู้ แล้วก็น้ำมูกไหลฮะ โอ้สภาพ <laughs> จะได้กลับมาไลฟ์สดไหมเนี่ย เออเดี๋ยวแจ้งให้ดูนะครับ เดี๋ยวแจ้งให้ฟังกัน ตอนนี้นะผมไลฟ์สดใน TikTok ไม่ได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมกลับมาประเทศลาวนะครับ มันเป็นไรไม่รู้ ผมเนี่ยต้องทำการมุด วี พี เอ็น นะครับผม เพื่อที่จะ stream เกม Ark ใน TikTok ให้ทุกคนได้ดูนะฮะ ตอนนี้ก็มาช้าหน่อยก็รอกันหน่อยนะครับผมเชียร์แล้ว อืมอืมอืม อาจจะมาช้านิดหน่อยนะฮะ เออแต่ไม่เป็นไร มาแน่นอน เดี๋ยวผมจะมุด วี พี เอ็น ไป stream ให้ดูนะครับคุณผู้ชม ถึงภาพมันจะแตกก็เหอะนะครับ ทำไงได้ล่ะ นะฮะ ไป เราไปสร้างบ้านกันดีกว่า สร้างบ้านให้ร่มเย็น เนี่ย ต้องมุด วี พี เอ็น นะครับ ถึงจะไป stream ได้ ตอนนี้ผมไม่สามารถดูไลฟ์สดใครได้เลย ไม่สามารถไปส่งของขวัญให้ใครได้เลยนะครับ เออ เดี๋ยวผมขอเตรียมการก่อนนะครับ ร่างที่จะทำยากนะอยู่บ้านผมเนี่ยนะฮะ ยากไม่เป็นไร เนี่ย อย่างน้อยมันก็ทำได้อยู่นะครับ มันมีวิธีอยู่ <laughs> เฮ้ย ผมลืมไหมนี่ ลืมได้ไงวะเนี่ย ไหนวะ ไหนวะ นี่ ไอ้พวกแลบพวกเนี้ย มาทีละสอง โอเค เออ ประมาณเนี้ย สวยไม่สวยบ้านเรา ใช่ไหมว่าหลังคาไม่ว่าอันนี้ครับถูกหรือครับมาผิดวะเนี่ย ครับถูกไหมวะเนี่ย <laughs> ครับผิด ผิดชัวร์นะครับ เดี๋ยวเอาเป็นแบบแทสได้ไหม เอออันนี้เอาเป็นแบบแทสก็ได้ โอ้ขาแทสนะฮะ แหม ต้องไปขุดแทสเพิ่ม โอ้ย ไอ้นี่ไล่กินโดโด้ครับ บ้าอดิโล นี่โอ้หิวน้ำแล้ว ผมน่าจะลงไปกินน้ำในบ่อนี่แหละฮะ อ้าวหิวน้ำ เฮล ช่วยด้วย เออ เออ เรียบร้อยครับผม กินน้ำเรียบร้อยฮะ มีแรงสะใจ ไป ทำหลังคากันดีกว่า จะมืดแล้วเนี่ยหว่า แย่นะ บ้านเราเสร็จพอดีเลยนะครับ นกเรานี่จอดไว้ข้าง จอดไว้ข้างนอกแล้วนะฮะ นี่ โอ้โหเรียบร้อยครับผมบ้านของผม นี่เวลาเอาเปิดไฟโอ้โหปลอดภัยแล้วตอนนี้ไม่มีตัวอะไรมาตีบ้านเราแล้วนะครับ เนี่ยเป็นไงโอ้ยบ้าเอ้ยนะฮะ เออเรียบร้อยมาเป็นอาหารให้นกผมซะ เจ้าดิโลเมื่อกี้นี้นะครับ เรียบร้อยฮะ โอเคครับผมและสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมและกด subscribe กันด้วยเลยเลยกันนะครับโอ้โหขอบคุณมากเลยนะครับผมยังมีคนดูอยู่นะเนี่ยนะฮะโอเคถ้าสำหรับคลิป อี พี ที่สองนี้เนี่ย ถ้าขึ้น สองพัน วิวนี่จะดีมากเลยนะรู้สึกมีกำลังใจมาทำมากเลยนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ก็กลับบ้านมาทำนะฮะอยู่ลาวแล้วนะครับตอนนี้ <laughs> นี่มันคงจะเหลือแต่ผมนะที่ทำ Ark Survival นะครับ Mobile เดี๋ยวเราอัปเดตนะครับเดี๋ยวเราอัปเดตเราจะมาเล่นกันเบามันกันแน่เลยนะครับเล่นกันแบบว่าบ้าเกมเลยนะครับคุณผู้ชมโอเคผมติดตามไปเลยฮะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับผมบ๊ายบายครับ โอ้กล้องกูทะลุหินแล้ว